ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2025 นะครับทุกคนฝั่งมือถือหรือว่าโซน mobile กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับคนจะทำการสอนอัพค่าพลังนะครับนักเตะแจกฟรีอย่างเช่นลิโอเนลเมสซี่นะครับทุกคนที่มีการแจกฟรีเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับทุกคนก็มาดูแล้วกันนะครับว่ารับฟรีแล้วนะครับทุกคนอัพค่าพลังยังไงนะครับจะได้ค่าพลังที่สูงที่สุดและโหดที่สุดนะครับทุกคนก็มีแนวทางการอัพค่าพลังยังไงกันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำการสอนอัพค่าพลังนะครับทุกคนหรือว่าแนะนำแนวทางการอัพค่าพลังของลิโอเนลเมสซี่เวอร์ชันแจกฟรีอันนี้เลยนะครับก็คือมีนักเตะทั้งหมด 10 คนในแพ็คนี้นะครับก็คือรับฟรีทั้ง 10 คน 10 player เลยนั่นเองนะครับก็มาทำการกดรับของฟรีกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับทุกคนจุดพลุเลยนะครับต้อนรับ eFootball ภาคใหม่นะครับบอกเลยว่าจุดพลุกันทุกคนเลยนะครับเพราะว่าแจกฟรีรับฟรีกันทุกคนนั่นเองนะครับสำหรับลิโอเนลเมสซี่เวอร์ชันนี้นะครับนี่ครับทุกคนยืนหล่อๆหมายเลข10สีเสื้ออาร์เจนตินานะครับสำหรับลิโอเนลเมสซี่นะทุกคนก็เป็นสีเสื้อชุดใหม่ด้วยนะครับทุกคนสวยมากๆนะครับสำหรับสีเสื้อของทีมชาติอาร์เจนตินานะครับนี่ครับทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการแจกฟรีลิโอเนลเมสซี่นะครับทุกคนก็มีใครนะครับหยิบยกเวอร์ชันนี้ไปลองเล่นกันแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างมีใครชอบกันบ้างหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับคนก็กดรับแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เรามาดูแล้วกันนะครับว่าแนวทางการอัพค่าพลังของลิโอเนลเมสซี่เวอร์ชันนี้นะครับอัพยังไงกันบ้างนะครับทุกคนจะได้ค่าพลังที่สูงที่สุดและโหดที่สุดนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับเรามาที่ game plan ของเรากันก่อนเลยแล้วกันนะครับคนหรือว่ามาที่ทีมของเรานะครับแล้วก็มาดูที่นักเตะล่าสุดนะครับ นี่ครับทุกคนเป็นลิโอเนลเมสซี่ Showtime นะครับผมก็คือตอนนี้นะครับมีไอเทม booster แค่ 1 อันนะครับ ก็เรามาอัพเลเวลให้ตันกันก่อนนะครับทุกคน นี่นะครับ ก็รอบนี้นะครับตัวเกมอัปเดตใหม่มานะครับผมชื่อของนักเตะนะครับก็จะไม่มีตัวย่อเลยนะครับจะเป็นชื่อยาวๆเลยนะครับเหมือนก่อนหน้านี้นะครับจะเป็น L Messi นะครับทุกคนรอบนี้ก็คือเป็น Lionel Messi แล้วนะครับ ก็สำหรับเมสซี่เวอร์ชันนี้มีเลเวลอยู่ที่ 25 เลเวลนะครับทุกคนกดยืนยันแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็มาดูในส่วนของแนวทางการอัพค่าพลังกันบ้างแล้วกันนะครับ กลับไปที่เมสซี่เวอร์ชันเดิมทุกคนนี่เลยนะครับเดี๋ยวเอามาเข้าทีมก่อนแล้วกันนะครับ นี่ทุกคน บอกเลยว่าเป็นการ์ด Showtime สวยมากๆนะครับทุกคนสีม่วงแบบนี้เลยนะครับ มาที่ Player Possession กันทุกคนแล้วก็เข้ามาที่การอัพค่าพลังนะครับ นี่ครับคนสำหรับเลโอเนลเมสซี่เวอร์ชันนี้นะครับทุกคน บอกเลยว่าเป็นนักเตะที่เล่นได้หลายตำแหน่งมากๆครับอันแรกอัพไป4ทุกคนอันที่2อัพไป2นะครับและอันต่อมานะครับทุกคนอัพเพิ่มไปอีก8นะครับทุกคนตามนี้เลยนะครับและต่อด้วยด้านล่างนะครับทุกคนอัพเพิ่มไปอีก9นะครับผมและก็อันสุดท้ายก็คืออัพไปให้ครบ9เช่นกันนะครับนี่ทุกคนอัพไปให้ครบเลยนะครับก็จะได้ค่าพลัง overall อยู่ที่96ไม่รวม boost นะครับผมและก็รายละเอียดค่าพลังเพิ่มเติมอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับ จากนั้นก็เรากดย้อนกลับได้เลยนะครับเพราะว่ารอบนี้มันไม่ต้องกดยืนยันแล้วนะครับมันไม่มีที่รีเซ็ตค่าพลังอะไรแล้วนะครับทุกคนสามารถอัพได้ตลอดนะครับคุณเนี่ยคน อยู่ที่101เลยนะครับสำหรับเลโอเนลเมสซี่เวอร์ชันแจกฟรีนะครับเทียมขันก็คือเล่นได้5ตำแหน่งเลยนะครับว่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้าหน้าตัวต่ำนะครับทุกคนกลางตัวรุกนะครับปีกขวาแล้วก็วิงแบ็กฝั่งขวานะครับใช้ได้หมดเลย5ตำแหน่งนะครับ ส่วนรายละเอียดค่าพลังก็ประมาณนี้เลยนะครับผมค่าพลังค่อนข้างดีแล้วถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับเลโอเนลเมสซี่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนมีใครชอบกันบ้างเอาไปเล่นแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.